สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ห่างหายไป1วันนะคะ คิดถึงกันมั่งไหมคะ ก็พอดีเลยนะคะ งานช่วงนี้จะรัดตัวนิดนึงนะคะ ก็ขอให้คิดถึงกันทุกวันทุกวันนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปหาใครก็ รอนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไปหาทุกคนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางของ ต้นรางทองนะคะ ในวงของ รางเงินรางนาค รางทองนะคะ ก็อยู่ในตระกูลของว่านสี่ทิศเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ รากเขาตรึมเหมือนกันนะคะ มีแค่3หนวดเองนะคะ แต่รากข้างล่างเป็นรากฝอยแผ่ดีจังเลยนะคะ เราก็จะใส่กระถาง8นิ้วนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยได้ดูแลไม้ประเภทนี้ก็ยุบไปแล้วก็ จะ ฟักตัวนะคะ พักตัวอยู่นานหลายเดือนนะคะ และเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าเราปล่อยตากแดดตาก ทั้งวันทั้งวันนะคะ ก็อาจจะหัวเน่าได้เหมือนกันนะคะ เพราะความร้อนจัดนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง การปรับปรุงเปลี่ยนดินเพิ่มดิน ของไม้ต่างๆนะคะ ทั้งไม้หัวไม้ใบนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็ ใครอยากจะ ดูในเรื่องการเปลี่ยน อันนี้รากดีนะคะ รากเล็กรากใหญ่มาเต็มแล้วนะคะ ก็ใกล้ช่วงเทศกาลของเขานะคะ ที่เขาจะต้อง เตรียม รอรับน้ำฝนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้ฝนก็คงจะตกแล้วนะคะ ปีนี้บอกได้เลยว่าฝนแรงมากๆเลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วนี่ฝนตกทั้งปี นี่เดือนมีนาไม่ตกเลยนะคะ เมษาก็ ยังไม่ตกเลยนะคะ เข้ามา เลยครึ่งเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่22แล้วนะคะ ก็หลายๆคนก็โชคดีนะคะ หลายๆคนก็สู้ต่อไปนะคะ อันนี้พูดถึงคนทำช่องดู YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมีเงินรายได้ของ พี่ยูเข้ามาให้กับทุกๆคนนะคะ ใครครบ100เหรียญก็จะได้เงินนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ครบก็สู้ต่อไปนะคะ ลุย อย่าได้ท้อนะคะ เดี๋ยวก็ได้นะคะ นี่อันนี้รากตรึมเลยนะคะทะลุกระถางนะคะ นี่ โอ้โห ทะลุกระถางหัวใหญ่มาก อันนี้เป็นต้นรางทองของใครเอ่ย ของป้าไพรไอหมอกดอกไม้ขุนเขาหมื่นบุปผานะคะ ที่ได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมตั้งแต่ปีก่อนนะคะตั้งแต่หัวเท่านิ้วก้อยนะคะตอนนี้หัวใหญ่กว่าลูกมะนาวแล้วนะคะเท่ากำปั้นแล้วนะคะนี่ค่ะ หัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ แต่เขาไม่ยอมออก หน่อให้เลยนะคะไม่ยอมแตกหน่อให้เลย อันนี้เราก็ยังใส่กระถาง8 นิ้วเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เพิ่มดิน เพิ่ม อินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ ก็จะมีปุ๋ยคอกผสมบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ได้ผสมมาก ผสมมากเดี๋ยวก็ เกิดอาการร้อนระอุขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ต้นไม้ต้องดูแลให้ดีๆนะคะ น้ำมากไปก็เน่านะคะอากาศร้อนไปน้ำมากแฉะไปก็เน่านะคะช่วงนี้ จะดูแลยากนิดนึงนะคะอันนี้ก็จากประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเองเลยนะคะ ที่ ปลูกไม้มงคลหลายๆชนิดนะคะ จะเรียกว่าหลายร้อยชนิดนะคะ ก็จะมีปัญหาต้องแก้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองว่าปีนี้ต้นไม้นี้ ใช้แบบนี้แล้วเขาไม่รอดหรือว่าเขาดี เราก็จะจำอันนั้นไว้แล้วก็มาทำต่อแล้วก็มาบอกต่อกันนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยได้สามหัวสามกระถางนะคะ2 ปีก็ยังอยู่3 หัว3กระถางนะคะ ก็ มีอยู่5กระถางนะคะก็พอดีเลย คุณปุ๊นะคะ ก็บอกว่าอยากได้เลยก็ให้แบ่งให้ไป2กระถางนะคะ สำหรับต้นรางทองนะคะ อันนี้ก็เป็นของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นของ ช่องไอหมอกดอกไม้ขุนเขาหมื่นบุปผานะคะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ คุณพระรามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ